สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ ยันมา45แรงมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้สวยเลยนะเป็นยันมา45แรงนะครับมีใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีผานหลังนะครับผานหลังเป็นผาน4นะครับ ดูรถก่อนนะครับนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับยางก็พอได้นะครับนะครับเป็นผาน4ของ น่าจะเป็นของคูโบต้านะครับนะสีส้มๆเนี่ยครับ ใครมีรถให้เลือกมากกว่า250คันครับ เยอะแยะมากมายเลยเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237เลยมีรถให้เลือกมากกว่า250คันลองสตาร์ทแล้วขับดูครับตัวนี้สวยครับราคาตัวนี้ไม่แพงครับ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรกฟรีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับ เป็นเกียร์ pattern ครับ เป็นรุ่น 45 แรงของยันมานะครับนะ 285,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรกครับคันนี้สวยเลยครับ 280,000 270,000นี่ก็ขายได้แล้วนะครับคันนี้ครับ สี่ล้อของยามา ครับ สวัสดีครับ